หอการค้ายโสธรจัดงาน Yasothon Bike Week Food Fest Amazing Thailand สองพันยี่สิบสาม ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ กลุ่มคนขับขี่บิ๊กไบค์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด ที่ห้องมรกตโรงแรม เจ พี Emerald จังหวัดยโสธร หอการค้าจังหวัดยโสธรแถลงข่าวการจัดงาน Yasothon Bike Week Food Fest Amazing Thailand สองพันยี่สิบสาม โดยมีนายไกรเอี่ยมจุลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายวิโรจน์ ฉัตรหิรัญ ประธานหอการค้าจังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกมังกร กวีกร ผู้กำกับการสภ.เมืองยโสธร นายธงชัยแสนทวีสุข ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี และนายหมวดตรี ดอกเตอร์ชัยพัฒน์ คำวิชิตธนาภา ประธานชมรม Rocket Biker ยโสธร ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้สำหรับงาน Yasothon Bike Week Food Fest Amazing Thailand สองพันยี่สิบสาม กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกิจกรรมอุทยานสวรรค์วิมานพญาแถน จังหวัดยโสธร มีกิจกรรมการออกร้านอาหาร และเทศกาลอาหารของดีจังหวัดยโสธร ตลอดทั้งสองวันเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวแนวใหม่ สำหรับคนที่มีใจรัก และชื่นชอบในการขับรถมอเตอร์ไซค์ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ บิ๊กไบค์ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างประสบการณ์แปลกใหม่ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยว ให้ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตและมุมมองใหม่ หลากหลายวัฒนธรรมได้อย่างใกล้ชิด การจัดกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวยโสธร Bike Week Food Fest Amazing Thailand สองพันยี่สิบสาม เป็นความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับหอการค้าจังหวัดยโสธร รวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจังหวัดยโสธร โดยเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดยโสธร ภายในงานยังมีการจัดเทศกาลอาหารของดีเมืองยโสธร โดยให้ผู้ประกอบการในพื้นที่มาออกบูธเพื่อจัดจำหน่ายให้กับผู้ขับขี่บิ๊กไบค์และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมงาน และนักท่องเที่ยวยังได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมในจุดท่องเที่ยว นอกจากนั้นภายในงานยังมีการแสดงศิลปินพื้นเมือง และการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินกลุ่มเป้าหมายให้ความสนใจ งานแสดงสินค้าและบริการของผู้ประกอบการ การธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดยโสธร การแสดงรถจักรยานยนต์คลาสสิก การพบปะสังสรรค์ของผู้สนใจขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายชั้นดีธุรกิจท่องเที่ยว นับว่าเป็นกิจกรรมที่จะได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ และผู้ที่สนใจรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดียิ่ง คาดการจะมีผู้เข้าร่วมงาน และได้รับทราบกิจกรรมผ่านทางสื่อต่างๆไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านคน และสร้างรายได้ในกิจกรรมครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
วันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ สองสามเฮ้ เป็นการแสดงพลังของพี่ๆนะคะจาก